สวัสดีครับ ppd Channel วันนี้นะครับ ผมอยู่กับ keyboard จาก Fantech ครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ คือส่วนตัวผมอ่ะผมอยากหา keyboard ไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยากหา keyboard เล็กๆนะครับ เพราะว่าเวลาผมอัดคลิปรีวิวเมาส์อะครับ ตอนอัดคลิปตอนเล่นนะครับ ผมใช้ keyboard เอ่อ Black Widow วี สาม อยู่นะครับ มันจะเป็น keyboard แบบ full size นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงปุ่มเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะว่าโต๊ะผมมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยอยากจะหา keyboard ขนาดกระทัดรัดนะครับ เพื่อที่จะใช้ตอนเล่นครับ มันจะทำให้เวลาอัดคลิปตอนเล่นเมาส์อะครับ มันจะทำให้สามารถถ่ายเมาส์ได้เต็มที่ครับ ไม่ต้องมี keyboard มาติดนะครับ ผมก็เลยหาดูครับว่า keyboard ตัวไหนที่น่าสนใจครับ แล้วก็มีราคาที่ไม่แรงมากครับ ก็เลยมาสรุปที่ตัวนี้ครับ keyboard จาก Fantech ครับ ชื่อรุ่นครับ maxfit หกสิบเอ็ด นะครับ เป็น Mechanical Keyboard นะครับ แล้วก็ keyboard ตัวนี้นะครับเขารับประกัน สอง ปีนะครับ จาก Gadget Villa ครับเขาติดสติกเกอร์เลยนะครับ เสียเปลี่ยนตัวใหม่ไม่มีการซ่อมนะครับ แล้วก็สีครับ สีจะมี สอง สีครับ คือขาวกับดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสวิตช์นะครับ จะมีให้เลือก สอง ตัวครับ คือ Blue กับ Red นะครับ แล้วก็ สาม คุณสมบัติหลักๆของเขานะครับ คือข้อแรกครับ เรื่องของสวิตช์ครับ เขาใช้ระบบ Hot Swap นะครับ ก็คือเราสามารถดึงสวิตช์ Blue Switch ได้นะครับ แล้วก็อยากจะหา Red ใส่ อยากจะหา Brown ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็สายครับ เป็น Cable Type C นะครับ แล้วก็ไฟ Lighting ครับ เป็น อาร์ จี บี ครับ สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ก็เนี่ยครับ เป็นความสามารถคร่าวๆของ keyboard ตัวนี้นะครับ แกะกล่องมาครับ ก็จะเจอกับตัว keyboard นะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือครับ แนะนำให้ศึกษาก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ดึง keycap กับที่ดึงสวิตช์นะครับ ขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง keyboard เท่าไหร่นะครับ เพียงแค่ซื้อมาแล้วเราก็อยากจะแชร์ความคิดเห็นของเรานะครับ แล้วก็อยากจะแชร์ข้อมูลครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนจะสนใจนะครับ ตัวนี้ครับ fantech maxfit หกสิบเอ็ด นะครับ เขาเป็น keyboard ที่มีคีย์ หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ เขาก็จะเรียกกันว่า keyboard แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันจะไม่มีปุ่ม F ครับ ไม่มีปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ แล้วก็จะไม่มี cursor ลูกศรนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอ่ะผมใช้ keyboard แบบ สิบ keyless มาก่อนนะครับ ก็ช่วงแรกๆอ่ะการปรับตัวก็อาจจะปรับตัวกันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันก็จะเปลี่ยนภาษายากนะครับ หรือว่าจะใช้ cursor ลูกศรเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึง สเปคของ keyboard ตัวนี้นะครับ สวิตช์ที่เขาให้มาเนี่ยสามารถรองรับการคลิกได้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านคลิกนะครับของแต่ละปุ่มนะครับ แล้วก็รองรับการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมขอลองสาธิตให้ดูแล้วกัน อ่า ปุ่ม F นะครับ ตอนแรกเราก็ดึง keycap ออกมาก่อนนะครับ ดึง keycap ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ อันนี้เป็น blue นะครับ มันก็จะเป็นสีฟ้านะครับ วิธีเปลี่ยนก็เนี่ยครับ ใช้เหล็กเนี่ยครับ ดึงธรรมดาเลยนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ Blue Switch นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี Red Switch หรือสวิตช์ตัวอื่น เราก็สามารถเอามาใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ วิธีเสียบก็เสียบธรรมดานะครับ แล้วก็เสียบ keycap ไปจบนะครับ แล้วก็เรื่องของโหมดไฟนะครับ เขาบอกว่ามีประมาณ สิบหก โหมดนะครับ แล้วก็วัสดุของ keycap ครับ มันเป็นพลาสติก เอ บี เอส ธรรมดานะครับ Polling rate ครับอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac โอ เอส นะครับ ซึ่งผมจะบอกวิธีใช้คร่าวๆแล้วกันนะครับ คือ keyboard ตัวนี้ครับ มันไม่มีปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง อยู่บนนี้ใช่ไหมครับ แต่เราก็สามารถกดปุ่มเหล่านั้นได้เหมือนกันนะครับ โดย keyboard แบบนี้ครับ เขาจะมีปุ่มฟังก์ชันครับ ปุ่มฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับ F กับ N นะครับ ฟังก์ชัน ซึ่งเปลี่ยนภาษาปกติ เอ่อ ปุ่มเปลี่ยนภาษามันจะอยู่ตรงซ้ายบนตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เนี่ยมันไม่มีนะครับ มันเป็นปุ่ม อี เอส ซี เลยนะครับ ถ้าเกิดเรากดธรรมดาเนี่ยครับ มันก็จะเป็นการใช้ปุ่ม อี เอส ซี นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนภาษาเนี่ย ให้เรากดฟังก์ชันค้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับปุ๊บ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าจะเปลี่ยนอีกรอบก็กดฟังก์ชันค้างนะครับ แล้วก็กดปุ๊บนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะกดปุ่ม เอฟ ห้า ครับ ปุ่ม เอฟ ห้า อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกดเฉยๆเนี่ย มันจะเป็นเลข ห้า ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดฟังก์ชันค้างแล้วก็ เอฟ ห้า นะครับ มันก็จะเป็นการใช้คำสั่ง เอฟ ห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะใช้ปุ่มไหนแล้วก็ให้เรากดฟังก์ชันค้างนะครับ ซึ่ง keyboard ตัวเนี้ยมันก็สามารถใช้คำสั่งต่างๆ ได้เหมือน keyboard แบบ full size ทั่วไปนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ มันจะมีพวกการควบคุมเสียงนะครับ ปิดเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับ ซึ่งวิธีใช้ก็เหมือนเดิมครับ กดฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่มเหล่านี้นะครับ สมมุติจะปิดเสียงนะครับ ถ้าเกิดกดธรรมดาเนี่ย มันก็จะเป็นปุ่มแท็บนะครับ แต่ถ้าเกิดกดปุ่มฟังก์ชันค้างแล้วกดแท็บ มันก็จะเป็นการปิดเสียงของคอมเรานะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือน keyboard ปกติทั่วไปเลย แล้วก็เนี่ยครับ ปุ่ม cursor ครับ ลูกศรบนล่างซ้ายขวานะครับ กดฟังก์ชันครับ แล้วก็กดทิศทางครับว่าจะใช้ลูกศรตัวไหนนะครับ ก็ง่ายๆครับ แล้วก็มาดูเรื่องของไฟครับ ตัว N เนี่ยจะเป็นการปิดแล้วก็เปิดไฟนะครับ กดฟังก์ชันค้างตัว N นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นการปิดไฟนะครับ ฟังก์ชันค้างอีกทีแล้วตัว N ครับ กลายเป็นการเปิดไฟนะครับ แล้วก็ตัว M เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ ให้กดฟังก์ชันค้างแล้วก็ตัว M ครับ มันก็คือการที่จะเปลี่ยนโหมดไฟไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะใช้โหมดไหนเนี่ยครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ M อีกที อันนี้ก็จะเป็นแบบกดตัวไหนปิดตัวนั้นนะครับ M อีกที เนี่ยไฟมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มีหลายโหมดครับ หลายโหมดมาก แล้วก็ G กับ H ครับ G กับ H นี่จะเป็นความสว่างนะครับ อันนี้ดูความสว่างไว้นะครับ กดฟังก์ชันแล้ว G ครับจะเป็นการลดลดความสว่าง มันจะมีประมาณ ห้า ระดับนะครับ อันนี้คือสว่างน้อยสุดมันก็คือปิดนั่นแหละนะครับ ผมจะเพิ่มความสว่างมาหนึ่งขั้นนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็ H นะครับ จะเป็นการเพิ่มความสว่าง อันนี้ความสว่างขั้นแรกนะครับ แล้วก็จะให้สว่างสุดครับ สว่างสุดเนี่ยอันนี้คือสว่างสุดนะครับ แล้วมันก็จะมีความเร็ว ความเร็วในการรันไฟนะครับ อันนี้จะสังเกตว่าสีมันจะค่อนข้างเปลี่ยนช้านะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่มันจะช้าถูกไหมครับ เราอยากจะให้มันเปลี่ยนเร็วกดฟังก์ชันค้างแล้วก็ตัว U ครับ เนี่ยสีมันจะไล่แบบเร็วๆแล้วนะครับ ถ้าอยากจะให้ช้าๆล่ะ กดฟังก์ชันค้างแล้วตัว Y ครับ อันนี้จะแบบช้าสุดเลยนะครับ สีมันจะไล่ไปช้าสุดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงปุ่ม Cap Lock นะครับ มันจะมีคำว่า Magic Function นะครับ Magic Function ก็คือเวลาเรากดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการที่ใช้คำสั่ง Magic Function นะครับ คือเราไม่ต้องกดปุ่มฟังก์ชันครับ เราสามารถกดคำสั่งได้โดยตรงเลยนะครับ เช่นสมมุติผมจะปิดไฟ ปกติผมจะต้องกดฟังก์ชันแล้วก็ตัว N ใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่กดฟังก์ชันครับ ผมกดตัว N เลย มันก็จะกลายเป็นการปิดไฟเลยนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดกดใช้คำสั่ง Magic Function เนี่ย เราก็จะไม่ต้องกดปุ่มฟังก์ชันครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ อย่างที่บอกเป็น Blue Switch นะครับ มันจะเป็นสวิตช์สองจังหวะนะครับ แล้วก็จะมีเสียงดังกังวานนะครับ ส่วนถ้าใครชอบเงียบๆนะครับ กดไปเป็นจังหวะเดียวเงียบๆนะก็ไปใช้ red ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นเสียงของสวิตช์นะครับ สังเกตว่าเสียงมันจะเนี่ยครับ เพื่อนๆคงเคยใช้กันหมดแล้วล่ะ เสียงมันจะดังๆหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบจริงๆครับ นอกจากเรื่องของขนาดที่มันเล็กแล้วเนี่ย ผมชอบพื้นผิวของ Keycap ครับ ซึ่งพื้นผิวของ Keycap เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกผิวสากครับ ผิวมี texture ครับ มันจะเพิ่มความฝืดๆให้กับนิ้วเรานะครับ ตรงเนี้ยผมชอบมากเลย ปกติครับ หลายๆแบรนด์ที่เพื่อนๆอาจจะเคยใช้กันอ่ะ มันจะเป็นพื้นผิวพลาสติกเรียบๆธรรมดาถูกไหมครับ อันเนี้ยมันเหมือนเพิ่มความสากเล็กๆ เหมือนเป็นผิวทรายครับ เหมือนเรากำลังลูบทรายอยู่นะครับ ตรงเนี้ยผมชอบนะ ซึ่ง keyboard ราคาประมาณเนี้ยแต่เขาให้ keycap แบบเนี้ยผมคิดว่าเจ๋งมากเลยนะครับ เพราะปกติผมก็จะได้ใช้แต่ keycap ที่แบบผิวเรียบๆนะครับ พอผิวหยาบขึ้นมันก็รู้สึกว่ามันติดนิ้วเรามากขึ้นนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างชื่นชม แล้วก็เนี่ยครับ หัวเป็น Type C นะครับ หัวเป็น Type C บางครั้งอ่ะผมเสียบสาย Type C ค้างไว้เลย แล้วผมก็เอาเมาส์ตัวอื่นเนี่ยที่มันใช้หัว Type C มาชาร์จนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็เวลาผมจะเล่นเกม ผมก็ถอดหัว Type C แล้วก็มาเสียบกับ keyboard นะครับ ก็ค่อนข้างง่ายครับ เพราะว่าหัว Type C เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับหลากหลายสิ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เอ่อ มันจะปรับ step ไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่ยางเล็กๆบางๆนะครับ มันสามารถปรับความชันความสูงไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสีย แล้วก็นี่เป็นหน้าตาของโปรแกรม maxfit หกสิบเอ็ด นะครับ ก็ไปโหลดได้ในเว็บไซต์ของ fantech นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถใช้คีย์ลัดคำสั่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะให้เราเซตได้ทางโปรแกรมเท่านั้นนะครับ เราจะไม่สามารถกดคีย์ลัดแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้ได้นะครับ ก็กดมาครับ ก็เราสามารถตั้งค่าปุ่มต่างๆได้นะครับ ว่าอยากจะให้ปุ่มนี้ทำอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าความเห็นส่วนตัวผมคืออย่าไปปรับมันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เนี่ยครับปุ่ม Lock Window นะครับ ก็กดฟังก์ชันแล้วก็กด Windows นะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะสามารถเหมือนเข้าโหมดเกมครับ เวลาเราเล่นเกมเนี้ยเราจะกด Lock Windows ไปก็ดี เผื่อเวลาเราไปกดโดนน่ะเกมเรามันจะได้ไม่หลุดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นี่ครับไฮไลท์คือหน้าต่างไฟครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันมีโปรแกรมไฟเยอะมากๆนะครับ Static นะครับก็คือแสดงสีค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกได้ สิบหกจุดแปด ล้านสีค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสว่างนะครับ แล้วก็ความเร็ว speed นะครับ ก็สามารถเซตได้ครับ ค่อนข้างละเอียดครับ ผมก็ขอไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แถบ macro ครับ สามารถตั้งค่า macro ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรม keyboard ของ fantech ครับ
Poor wretch. Rich killed. Adios. Resource. Feeling Resource. For dead.
ก็ข้อที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบสำหรับ keyboard ตัวนี้นะครับ ข้อหนึ่งครับ keyboard ตัวนี้มีราคาที่ไม่แรงมากนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับผมถือว่าถูกนะ ราคาไม่ได้แรงมาก ถูกกว่าเมาส์บางตัวอีกถูกไหมครับ แล้วก็ของที่ได้มาก็ไม่น่าเกลียดครับ ดูทนดูมีคุณภาพสูงดีนะครับ แล้วก็สามารถทำอะไรได้เยอะแยะครับ แล้วก็ตรงตามจุดประสงค์ที่ผมต้องการครับ คือผมต้องการ keyboard สั้นๆนะครับ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการถ่ายทำพื้นที่ในการตวัดเมาส์เยอะๆนะครับ keyboard ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มาก ข้อสองครับคือไฟสวยครับ แล้วก็โปรแกรมได้เยอะนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูสวยไหมครับ ยิ่งเวลาเล่นกับที่มืดๆเนี่ยไฟมันจะยิ่งสว่างมากขึ้นครับ ซึ่งตรงนี้ถูกใจผมมากนะครับสำหรับสาย อาร์ จี บี อย่างเงี้ยน่าจะชอบไฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งโปรแกรมได้เยอะครับ ประมาณ สิบหก โปรแกรมนะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ข้อตินะครับข้อแรกเลยคือ keyboard ตัวนี้มันไม่มีภาษาไทยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ติดเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าผมพิมพ์สัมผัสได้นะครับ แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องการฟอนต์ภาษาไทยนะครับ ซึ่ง keyboard ตัวนี้มันไม่มีนะครับ แล้วก็อีกข้อนะครับ คือ keyboard ตัวนี้มันปรับระดับไม่ได้นะครับ ปรับระดับความชันความสูงไม่ได้นะครับ เขาเป็นแค่ยางแถบเล็กๆนะครับ สี่จุดนะครับ แต่จริงๆแล้วตัว keyboard เนี่ยเขาก็มีความชันมาระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มีความ slope มาระดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยชอบ keyboard เตี้ยๆ หรือว่าบางคนชอบ keyboard สูงๆเนี่ย ก็จะไม่ได้ตรงจุดนั้น แต่ยางตรงเนี้ยโอเคนะครับ มันเป็นยางที่ฝืดๆครับ หนึบนะครับ เวลาเราเล่นหนักๆเนี่ย keyboard มันก็จะไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงเนี้ยโอเค แต่มันเพียงแค่ปรับความชันความสูงไม่ได้แค่นั้นแหละ โดยส่วนตัวครับ ถ้าใครอยากหา keyboard กระทัดรัดแบบนี้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาที่ไม่สูงมากเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้นะครับ บอกก่อนว่าผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ คือถูกใจแล้วก็อยากจะมาแนะนำต่อแค่นั้นเองนะครับ โดยรวม perfect ครับ ผมได้ตามที่ผมต้องการนะครับ keyboard สั้นๆนะครับ keycap ก็มีความฝืดนะครับ เป็นผิวทรายนะครับ แล้วก็ไฟสวยครับ ใช้งานง่ายครับ ก็ถือว่าถูกใจเลยทีเดียวกับตัวนี้ครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ประกัน สอง ปี เสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีนะครับ ก็วันนี้ครับ ppd Channel กับ fantech maxfit หกสิบเอ็ด นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปรีวิวหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ